น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้บ่ได้เข้าครัวเด้อพี่น้องเด้อพาพี่น้องมากินข้าวนอกบ้าน ไปเบิ่งนำกันจ้าว่ามื้อนี้แม่น้องวุ้นสิพาพี่น้องไปเที่ยวไสจ้าไปหากินข้าวนอกบ้านกันค่ะ พอดีออกมาทำธุระเนาะค่ะเนาะก็เลยแวะกันจักหน่อยค่ะพี่น้องจ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้ามาหอดแล้ว <laughs> พ่อน้องวุ้นกับน้องปอเข้าไปแล้วค่ะ ท้องนาคาเฟ่เด้อค่ะ พี่น้องจ้าเดี๋ยวแม่น้องวุ้นจะให้ดู นี่จ้ะ นี่ค่ะ ท้องนาคาเฟ่นะคะ เป็นร้านอาหารที่อยู่กลางทุ่งนานะคะ ใครผ่านไปผ่านมาทางนนทบุรีก็แวะมาได้นะจ๊ะ ไปค่ะพี่น้องจ้าเข้าไปดูข้างในเลยนี่จ้าทางเขา สวยงามมากเลยนะคะ มาถือกล้องให้แม่หน่อยมา มาจ้าพี่น้องจ้า สวยมากเลยค่ะ ไม่จะเอาที่ลงไปในน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมาได้แม่นูจะพาไปดูบรรยากาศที่เรามานะคะ เป็นร้านอาหาร ท้องนาคาเฟ่นะคะ ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะคลิปนี้จะให้ดูบรรยากาศก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ ช่วงนี้ก็จะไม่มีข้าวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวไปแล้วนะจ๊ะเนาะ เกี่ยวไปแล้วก็จะมีประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาถือ มาค่ะพี่น้องจ้ะ ลมแรงแรงพี่น้องนะ แวะซุ้มนี่ก่อนค่ะพี่น้องจ้า อันนี้จะเป็นประมาณนี้ค่ะ โอ้ ตรงนี้ก็จะมานั่งถ่ายรูปชิวๆประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องจ้า แม่น้องจ้ะ กับบ้านนี้ถ่ายหรอกจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งซุ้มต่อไปก่อนค่ะพี่น้อง สอง มาค่ะมันสิมีซุ้มให้เฮาถ่ายรูปหลายเด้อค่ะ แต่ว่าช่วงนี้บรรยากาศมันก็สิ บ่ดีปานใดเพราะว่า เพิ่นเกี่ยวข้าวออกไปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแม่นวลสิพาไปเบิ่งทางพุ่นนำเด้อจ้ะจะไปถ่ายตรงนั้นด้วยนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นซุ้ม รูปหัวใจค่ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นซุ้มรูปหัวใจ นี่ค่ะ สวยบ่คะพี่น้องเดี๋ยวแม่นวลไปนั่งเป็นแบบให้ดู ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ งามค่ะพี่น้องจ้ารอบบรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าเรามาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็สิงามแบบนี้ค่ะพี่น้องจ้าอยู่ในดม ถ้าเรามาตอนที่แบบว่ามีเขาเนาะคะเนาะมันสิงามกว่านี้นะคะ
เดี๋ยว
อันนี้คือเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วเขาก็หว่านใหม่ นี่ก็จะเป็นซุ้มรูปหัวใจค่ะพี่น้องจ้า ถ่ายรูปชิลๆได้นะคะ แบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คอยหมุน นี่ค่ะพี่น้องจ๋าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าไอ้เฮ็ดนาไปแล้วก็เกี่ยวไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทางนั้นก็สิเป็นโซนร้านอาหารของเราเราก็จะนั่งซุ้มสุดท้ายเนาะค่ะเนาะนี่ จะประมาณนี้สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศคือดีมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าสวยงามมากแต่ถ้าเป็นทุ่งนาสีเขียวยิ่งจะสวยงามมากกว่านี้อีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทางนี้จะเป็นโซนเป็นซุ้มนั่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวให้น้องปอจะพาไปดูโซนตรงนี้ โซนกังหันพี่น้องจ๋า ช่วง เที่ยงๆคนก็สิหลายอยู่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่านี่แม่น้องวุ้นมาช่วงเช้า ไปนำน้องปอเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นโซนกังหันเด้อค่ะพี่น้องตรงนี้สิเป็นโซนกังหันเด้อค่ะ บรรยากาศคือดีมากพี่น้องจ๋าฝั่งทางนี้ก็สิเป็นสวนผักพี่น้อง เขาเจ้าปลูกผักหลายบักพริกบักพายบักบุ้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนกังหันลมค่ะพี่น้องจ๋ามีกังหันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆถ่ายรูปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็จะเป็น อ่าง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอ่างค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่จ้ะกังหัน สุดยอดบรรยากาศคือดีมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้เฮาไปสั่งอาหารทานข้าวกันเลยค่ะพี่น้องจ้ากินข้าวนำกันเลยจ้าไปค่ะ ไปซุ่มของเฮาเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเมนูอาหารของเราวันนี้แม่น้องวุ้นสั่งต้มยำนะคะ เป็นต้มยำทะเลค่ะพี่น้องจ๋าแล้วพ่อน้องวุ้นเพิ่นก็สั่งปลากระพงราดพริกค่ะพี่น้องจ๋า ข้าวมาด้วยหนึ่งโถค่ะพี่น้อง ตามด้วยกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ นี่เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อทางนั้นเป็นตำถาดของน้องปอค่ะพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้จะเป็นตำถาดเด้อค่ะเด้อมาจ้าบัดนี้พี่น้องจ๋าตั้งกล้องกินนำกันเลยจ้า จ้า พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นก็สิลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อาหารอร่อยมาก บรรยากาศก็ดีเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครแวะเวียนผ่านมาทางนนทบุรีเนาะค่ะเนาะ ก็แวะมาทานข้าวกินข้าวมาสูดบรรยากาศดีๆ ที่ได้ท้องนาคาเฟ่นนทบุรีเด้อค่ะเด้อ พิมพ์เข้าไปเช็คอินได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ เข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า